คำทำนายสำหรับวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ดาวอาทิตย์ ยก เข้าสู่ราศีสิงห์ ใครที่เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณยังเป็นคนชาวราศีกรกฎอยู่นะคะ ใครที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที คุณก็ยังเป็นชาวราศีกรกฎอยู่ ดังนั้น ดิฉันมักจะพูดเสมอๆว่าช่วงกลางเดือนของทุกเดือนมีปัญหาว่าคุณเป็นชาวราศีนั้น ราศีนั้น ราศีนี้จริงหรือไม่ อย่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ความเข้าใจทั่วไปจะต้องเป็นชาวราศีสิงห์แล้วใช่ไหมคะ แต่ผลปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในเวลา เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง น ตามหลักปฏิทินสุริยญาติที่ดิฉันใช้ นะคะ ดังนั้นใครที่เกิด เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังเป็นชาวราศีกรกฎอยู่ค่ะ อันเนี้ยหลายคนเวลามาฟังหมอดูอ่ะจึงรู้สึกว่าทำไมมันไม่ตรงกับเรา เพราะว่าเนื้อในดวงดาวของแต่ละบุคคล มันอยู่ในที่แตกต่างกันไป ราศีพลาดเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ คำทำนายก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่ตอนนี้เรามีความรู้กันมากมายก่ายกอง หลายคนก็คงรู้แน่ชัดแล้วล่ะว่าตัวเองเป็นคนราศีอะไร แล้วก็ลัคนาอะไร วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน เก้า ปีมะโรง มีคำกล่าวว่า ใครก็ตามที่เกิดวันเสาร์ปีมะโรง คำว่าปีมะโรง นักกษัตริย์เก่ามันเริ่มจากขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าของไทยนะคะ เดือนห้าไม่ใช่เดือนพฤษภาคมนะคะ ต้องไปดูปฏิทินว่า เดือนห้าเนี่ยค่ะ ปฏิทินของ การโคจรของดวงดาวอะค่ะว่ามันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าในปลายเดือนมีนาคมหรือว่าเดือนเมษายน อย่างนี้เป็นต้น การเกิดวันเสาร์ปีมะโรงของทุกคน คืองูเทพารักษ์ จะเป็นคนมีอำนาจวาสนา ได้รับการเกื้อหนุนอุ้มชูมากมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันไม่ได้โดดเด่นหรือโชคดีเกิดขึ้นกับทุกคน เพราะเรามี สิบสอง ลัคนา การเกิดแต่ละช่วงเวลา ดีตลอดไปหรือเปล่า อาจจะมีเรื่องเสียในชีวิต หรือเป็นเจ้าของกิจการ แต่ต้องปวดหัวไมเกรนขึ้นทุกทีเลย เพราะต้องบริหารจัดการชีวิต ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบที่สุขสบายในโลกนี้ มันจะต้องมีเรื่องให้ปวดหัว แม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน หรือหมื่นล้านแสนล้าน ทุกคนก็ยังมีปัญหาอุปสรรค แต่อย่างน้อย ใครที่อยากจะให้ลูกเต้าเป็นคนใหญ่โตมีอำนาจวาสนา เกิดวันเสาร์ปีมะโรงได้เลย แล้วการเกิดวันเสาร์ปีมะโรง ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าการแห่งความสำเร็จตัวหนึ่งเข้าบ้านตนเอง แต่ต้องให้หลัง เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง น นะคะ คือให้หลังเวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที อาจจะเป็น สิบโมง สิบเอ็ดโมง สิบสองโมงก็ได้ ดังนั้นใครที่จะให้ลูกหลานเกิดวันนี้ก็หาฤกษ์ดีๆ ก็อาจจะเป็น คนที่มีอำนาจวาสนา ได้สร้างงานหรือเป็นเจ้าของกิจการบางสิ่งบางอย่าง นะคะคำทำนายรายวันสำหรับราศีเมษ ราศีเมษก็คือคุณถ้าใครที่จะติดต่อต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือจะหาองค์ความรู้หาครูบาอาจารย์หาพระหาเจ้า หาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือจะขอ ขอคำอธิษฐานหรืออธิษฐานอะไรก็ยังเป็นวันดีอยู่ค่ะ คนเกิดวัน คนเกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ก็ยังโชคดีในเรื่องของการเงินบางส่วนอยู่ แต่ว่าถ้าบอกว่าด้านร้ายล่ะ มันก็ต้องมีบ้างว่า การติดต่อการเจรจาการ connection บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ผลสำหรับคนดวงไม่ดีนะคะ คนที่ดวงดีก็จะต้องได้รับผลก่อนเวลา บ่ายสองครึ่ง นะคะ ก่อนเวลาบ่ายสองครึ่งท่านยังอยู่ในเกณฑ์โชคดีอยู่ หรือถ้าใครจะ connect ติดต่อเจรจาเพื่อหาเงินหารายได้หาส่วนแบ่งให้รีบเร่ง ก่อน สิบสี่จุดสามหนึ่ง น นะคะ คนเกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็เรียกว่าการเงินการทองของเราจะ ต้องจ่ายออกไป จ่ายออกไปด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะคะ ถ้าใครบอกว่าจะรอเงินเข้าในวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมบอกเลยว่าเรานั่นแหละจะจ่ายออกหรือมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินเสียเงินอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นการแก้เคล็ดใครจะจ่ายเงินวันที่สิบเจ็ดมีรายจ่าย สมมุติว่าวันที่สิบแปดเราจะต้องจ่ายเราจ่ายวันที่สิบเจ็ดเลยก็ได้ เป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของการเงินอย่างหนึ่ง คนเกิดราศีกรกฎก็เรียกว่าบางท่าน กำลังบุกเบิกกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างกำลังฮึดสู้กับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างอยู่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ คนเกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ถ้าคุณมีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณมีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างอยู่ ก็เรียกว่ามี มีโอกาส มีโอกาสที่กิจกรรมนั้นจะเจริญรุ่งเรืองในอนาคต คนราศี กันลัคนากัน ก็ยังยุ่งยุ่งวุ่นวายอยู่กับหน้าที่การงานยังบางคนวุ่นวายอยู่กับครอบครัว บางคนก็พ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่อาจจะมีเรื่องให้เราต้องดูแล take care ในระดับหนึ่งนะคะ คนโชคดี คนโชคดี อาจจะได้รับข่าวดี อาจจะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภ บางคนอาจจะไปเซ็นสัญญาซื้อบ้านซื้อรถผ่าน นะคะ ถ้าใครมองหาทรัพย์บางอย่างอยู่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ก่อนบ่ายสอง สามสิบ นาทีให้รีบไปนะคะ คนเกิดราศีตุลลัคนาตุล ยังอยู่ในช่วงของการที่จะต้อง connect แล้วก็ติดต่อการเจรจาบางท่านก็ยังอยู่ในช่วงของการไปสัมมนา ยิ่งก่อนจะสิ้นปีงบประมาณด้วยนะคะ บางคนก็คงจะได้เดินทาง ใกล้ๆอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลนะคะ คนเกิดราศีพิจิกก็ยังเป็นคนดวงดีอยู่ในเรื่องของรายได้นะคะ ความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือแม้แต่การเงินการทองของเรายังหมุนติ้วๆแล้วจะผ่านวิกฤต บางคนจะผ่านวิกฤตได้ ขอให้เร่ง ในการ ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้รับเงินในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม คนเกิดราศี ราศีธนู นะคะ เหมือนที่บอกว่าวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เป็นวันดีสำหรับการที่จะระลึกรู้บางสิ่งบางอย่าง มันมีญาณพิเศษนะคะ มีญาณพิเศษเข้ามาทำให้ได้คิดอะไรปิ้งปิ้งปิ้งปัง ใครที่ กำลังคิดอะไรไม่ออกอยู่ เดี๋ยวรอวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ มันจะมีเกณฑ์โชคดีในเรื่องของการแตกฉานบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ถ้ามองในด้านร้ายบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วย โดยไม่ทราบสาเหตุ คนราศีมังกรลัคนามังกร ถ้าจะห่างไกลนะคะ ห่างไกลจาก เรามัวแต่ทำงานไหม หรือ คู่ครองของเราแฟนของเรา เขามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมช่วงนี้ก็เงียบได้นะคะ ใครที่มีแฟนแล้วอยู่ แฟน ใครอยู่มีผัวมีเมีย แล้วเกิดติดต่อกันได้แล้วติดต่อกันไม่ได้เขาอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคหรือไม่เขาอาจจะอยากอยู่เงียบๆตอนนี้คุณก็ต้องอยู่เงียบๆบ้างหรือไม่ก็ คุณนั่นแหละ ไม่อยากติดต่อคบค้าสมาคมอะไรกับใคร คนราศีกุมลัคนากุม ยังอยู่ในช่วงเกณฑ์โชคนะคะในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ คนราศีมีนลัคนามีนคุณยังมีภารกิจหน้าที่การงานที่ต้องทำนะคะแล้วภารกิจหน้าที่การงานการกระทำนั้นส่งผลให้เกิดความสำเร็จในระดับหนึ่งใครที่ อยากจะใช้วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมติดต่อเจรจาประสานงานในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของอาชีพที่คุณทำอยู่หรืองานที่ทำที่คุณทำอยู่อยากจะให้เจริญรุ่งเรืองใช้วันที่ใช้ฤกษ์วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้เลยค่ะ